ตะลึงตูดอึ่ง
ตูด ตูด
เรามาตูดอึ่งต่อตรงแปลงคอสมอส
สุดตะลึง
ไม่ตูดอึ่งตูดอึ่ง โอ้โห FC เอ้ยอันนี้
ว่าจะถูศาลาแต่มาดูเสือเห็น
เอง
เสือบอกว่า
ตูดอึ่ง
ตูดอึง ก็เลยมาดูกัน
นะฮะมันงอกเองนะหลังจากที่เราเคยปลูกไว้
โอ
ก่อนหน้านี้นะฮะเสร็จแล้วเราก็
้ คอสมอส
เม็ดมันร่วงเนาะนะฮะ
เม็ดมันร่วง
เม็ดมันร่วงอยู่กับพื้น
ถ้าเราซื้อปีเดียวนี่เราได้ไปหลายๆปีเนาะคุ้มเลย
คุ้มเลย ซื้อครั้งเดียวไม่ต้องซื้ออีกเลยนะฮะ
ยาวเลยเนาะ
ย่ารู้ไหมนอกจากคอสมอสแล้วมันมีอะไรอีกรู้เปล่า
มีอะไรบ้างเสี้ยนฝรั่ง
เวอร์บีน่านี่
อะอะไรนะเดอมิน่า
เวอร์บีน่าเนี่ยที่เป็นต้นสีม่วงๆนะ
ไหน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 เอามาดูหน่อย
เนี่ยเต็มเลยเนี่ยมันมาพร้อมกันเลยเนี่ย
อ๋อ
นี่ เนี่ยคือ
อ๋อต้นสีมะม่วงตอนที่นั้นตอนนั้นมันมี
นั่นแหละนั่นแหละเม็ดมันร่วงไง
เม็ดมันร่วงอ๋อ
หลังจากคอสมอสออกดอกหมดรุ่นไปเดี๋ยวไอ้เวอร์บีน่าเนี่ยก็
อืม เออ
จะต่อรับไม้ต่อ
เบอร์วิน่านี่ ตอนที่ไป ที่อะไรนะเราไปจำได้ไหมโคราช
ย่าไปไหน
โคราช
ย่าเคยไปด้วยเหรอโคราช
เคยไป
โอ้เสือไม่ได้ไปตอนนั้น
เสือไม่ได้ไปเหรอ
ยัง
อืมยาได้ไปนี่แหละไปชมทุ่งอันนี้แหละ
โอ้สวย
ตอนนั้นจำได้ว่าไปกับเอ็มเดอร์ เอ็มเดอร์พาไปดูกับไป
เนี่ยอันนี้ก็ปลูกง่ายเนี่ย
กับลุงกับป้านี่แหละไปที่รีสอร์ท
นี่ เนี่ย
อืม ค่อยจำได้ตอนนั้นโอ้เสือยังไม่มาบ่
ปลูกครั้งเดียวก็ งอกงามย่างตอนนั้นเสือยังไม่มา
อ๋อ
ตอนนั้นยังเป็นเด็กเทพอยู่
ยังเป็นเด็กเทพอยู่
จ้า
อืม
เราต้องมาเซลฟี่ด้วยกันมาเข้ามาแล้วก็เปิดกล้องหน้าไง
เซฟี่ว่ายังไงเอ๊ะใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวนะ
เปิดกล้องนั่นแหละ
อ้าวเห็นกันมา
เอียงให้ย่าเอาหมวกออกก่อนมันบังดอกไม้หมด <laughs> เอ้ยเห็นไหมดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมดูนะฮะ
อ่า โอ้ ไปเราไป
เป็น สวนน้อยๆ
เรามีภารกิจ
ฮะ ไปไหนอีก
ไปซื้อกล้วยภารกิจเราไปซื้อกล้วยปะ ว่าจะมาถูศาลาเดี๋ยวไปซื้อกล้วยก่อน หลังจากเราชมต้นดอกไม้เสร็จ พาเสือพาไปดูกล้วยก่อน มาแม่ มาซื้อกล้วย
เขาตัดคลิป ช่องใหญ่เขาตัดคลิป
ช่องอ๋อช่องอย่าตัดคลิป วันนี้แอนบอกว่า รับออเดอร์เสร็จเราจะฝึกสองแสบอยู่ออฟฟิศ
เอาละ
จะฝึกให้นั่งให้นอนให้อะไรไม่ให้เห่า
แต่เขาเก่งเนาะเขามีทักษะในการเล่นในการฝึกน้องหมาดีมากเลยนะ
แล้วมาดูกัน น้องหมา
เราไม่ใจเย็นพอไงเสือใจร้อน หน้าตามันดูใจเย็นแต่จริงๆแล้วใจร้อน
<laughs> อ้าวตรงนี้ก็มีอีก ไปไหนแล้ว
ย่าไม่ได้เอาขนมกล้วยหรอเอาแต่กล้วยเป็นลูกเหรอ
เอาแต่กล้วยเป็นลูกมาสั่งกล้วยบอกแม่เจ้าหน่อยเด้อ ว่าย่ามาสั่งกล้วย ตอนเย็นเด้อ จ้า
เอากี่หวีล่ะ
เอาเดี๋ยวแม่เขาไปส่งเอง
อ๋อเดี๋ยวแม่ไปส่งเอง
ได้เท่าไหร่ก็เอาจ้า ได้เท่าไหร่ก็เอา
ครับ
ไป สั่งได้แล้วกล้วยภารกิจเรา เพราะว่าเราจะช่วยแบบ ชาวบ้านหน้าลานองค์ปู่
อืม อ๋อนั่นไงย่าต้นกล้วยเขาดูดูดูโอ
เออนะเอ้อนั่นแหละ
ทำไมลูกดกอย่างนั้นน่ะ
นั่นแหละตัวนั้นแหละที่เราจะไปเอา
อ๋อ
ดูดู นั่นแหละ
อ๋อดกมากเลย
เครือนั้นแหละเอาทั้งเครือเลย
อ๋อคือให้เขาตัดไปให้เป็นเครือเลย
ตัดให้เขาเป็นเครือเลยมันจะได้สด
อืม
ใช่ตรงนั้นแหละ อันนี้เป็นชุมชนหน้าลานองค์ปู่เราก็เลยสนับสนุน ให้เขามีรายได้
กำลังมีหลังที่สองหนึ่งเห็นไหมนะ
ใช่จะมีหลังที่หนึ่งหลังที่สองแล้ว
หลังที่หนึ่งหลังที่สอง
เพื่อนไม่อยู่เนาะเพื่อนไป ลูกสาวเพื่อนอยู่
นี่ไงย่าดอกคูณ
ไหน
นี่ไงคูณสีชมพูออกดอก
โอ้นี่เหรอ
ย่าทำหน้าตกใจมาย่า
โอ้ โอ้เอา
เรามัวแต่ไปสนใจต้นนู้นไง ที่ไหนได้ต้นนี้บานโชว์ตั้งนานแล้วไม่ได้มองเขาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ดอกคูณ
ดอกอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เสือ
เขาเรียกดอกอะไรอ่ะ
ดอกอะไรนะโป๊ะ เสือโคร่งหรืออะไรนะ พญาเสือโคร่ง
ไม่พญาเสือโคร่งดอกมันเล็กกว่านี้
อันนี้แหละมันไม่ใช่ดอกคูณเสือ
ไม่ใช่ดอกคูณเหรอ
ไม่ใช่
พญาเสือโคร่งดอกมันเล็กกว่านี้ไม่ใช่เหรอมันจะเล็กกว่านี้หน่อยนึง
ไม่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ พญาเสือโคร่งนี่ไงต้นมันไม่เหมือนกันเสือ นี่เนี่ย
อ้าวเหรอ
ปลูกครั้งแรกนะคือมันไปแล้วก็เอามาเขามาให้ทั้งสองมาซ่อมใหม่
อ๋อเขาเอามาซ่อมใหม่อ๋อมาซ่อมสอง
ซ่อมสองใช่
ซ่อมรอบสอง อ่ะ
ไม่ใช่นั่นน่ะต้นนั้นก็พญาเสือโคร่งใช่พญาเสือโคร่ง
นี่คือใบพญาเสือโคร่งอย่างนี้เหรอ
นี่แหละถ้ามันเยอะนะมันสวยมากมันน่าแล้วมันออกเหมือนดอกคูณแต่ไม่ใช่ดอกคูณมันจะเป็นสีขาวกับชมพูปนกัน
อ๋อเราลืมสังเกตใบยังไงเราดูแต่ดอก
ใช่ ใช่ ใบมันไม่ใช่
อ๋อ
นะมันจะคล้ายๆกันแต่ว่ามันก็
ใบมันจะเล็กกว่าเนาะ
เล็กกว่าใบคูณมันจะใหญ่กว่า
ใบคูณจะใหญ่หนากว่านี้
หนากว่านี้
อันนี้ก็เหมือนกับ
แต่ดอกมันแต่มันจะ
อันนี้เหมือนที่เราไปที่นั่นนะ
คล้ายๆที่ไหน
ภูทับเบิกตอนนั้นน่ะ
ใช่พญาเสือโคร่ง เขายังว่า
เอ๊ะตอนนั้นไม่ใช่ภูทับเบิกเราไปที่ไหนนะเขาอะไรนะ
อสม
พูดตอนนั้นเราไปที่ไหนนะ
เออ
ที่นั่งรถขึ้นไปบนภูเขาอ่ะ
อันพญาเสือโคร่งนี่เยอะ เสือบอก เดี๋ยวย่าไปถู
นั่นแหละ ในคลิปอะจะ
ไปดูศาลา ไปถูศาลาก่อน
ที่ภูเรือ ยอดภูเรือ
ใช่ ภูเรือก็จะมี อันนี้ก็เป็นนาคประจำวันศุกร์กับวันอังคารนะคะ แล้วก็วันพุธกับวันเสาร์ เดี๋ยวย่าทำภารกิจนี้ก่อน ยังไม่เสร็จนะคะ พอดี อสมชวนไปดู อสมชวนไปดูดอกไม้ แล้วก็ไปสั่งกล้วยจากชาวบ้านนะคะ แล้วก็ย่าก็จะมาถูศาลากันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดต่อนะคะ ท่านผู้ชม มา หลังจากเราไปดูต้นไม้นะคะ ย่าก็มาทำความสะอาดศาลาพระต่อนะคะ ศาลาพระ ศาลาหอพักนะคะ เราจะทำให้สะอาดสะอ้านแล้ว FC มาก็มาพักมาไหว้มาตรงนี้ได้นะคะ ขอฝากด้วยนะคะ สินค้าของทีพีสกินนะคะ โปรเดือนมีนานะคะ ออกมาแล้วนะคะ ช่วยสั่งช่วยซื้อนะคะ ในช่องย่าชิกกกอกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะ โปรดีๆ นะคะ เดือนมีนา สอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ไป เดี๋ยวเราก็ไปถูด้านนู้นกันค่ะ เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ นะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ใส่ใจ ติดด่านให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดี